สวัสดีครับผมสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ชิ้นส่วนนะครับผมนะสำหรับเลเวลน้อยนี่ผมว่ามันไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพื่อนๆนะครับถามกันมาเยอะเนาะแล้วก็กล่องชิ้นส่วนนะครับ สำหรับเวลเยอะถ้าได้มาดูคลิปนะครับถ้าผมพูดผิดพูดถูกตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมเนาะ อย่างแรกนะครับผมนะกล่องชิ้นส่วนก็จะเป็นกล่องที่มานะครับถ้าเลเวลคุณไม่ถึงคุณก็เปิดไม่ได้นะครับผมนะเลเวลคุณต้องเกินเท่าไหร่29ป่ะหรือว่า42ไม่รู้นะฮะเนี่ยกล่องพวกนี้นะครับ มันก็จะมาเปิดอยู่ที่ตัวละครเรานะครับตรงคำว่า ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ปลดล็อก ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราจะต้องใส่กล่องลงไปแล้วก็เราก็จะได้รับเศษอาวุธมาห้ามกดเปิดเพชรนะครับเพราะมันจะเสียเพชรเนาะคลิปนี้ผมได้ลงไปแล้วนะแต่ว่าเป็นแค่กล่องชิ้นส่วนนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดชิ้นส่วนเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ งั้นเรามาเริ่มชิ้นส่วนกันเลยดีกว่านะครับเรื่องกล่องมันง่ายอยู่แล้วนะฮะ ชิ้นส่วนนะครับผมเราเข้ามาที่ชิ้นส่วนเนาะ เสร็จแล้ว อันนี้เป็นเซตไอออนนะฮะไม่ใช่เซตที่ เวลน้อยจะมีนะฮะเดี๋ยวมันจะมีแจกอยู่นะฮะเซตอันไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่นะฮะจะใส่ให้ดูนะครับ เอาไปกดมั่วซะแล้ว ชิ้นส่วนนะครับ อันนี้มันเลือกให้อัพหรือเปล่า เซตที่ควรจะมีนะครับตั้งแต่เลเวล ที่มันแจกมานะครับเนี่ยมันจะมีมีดอันนี้ด้วยนะ นี่คืออัพป่ะ เดี๋ยวผมกดอีกทีนึงนะฮะโอ้ยไปเปลี่ยนตรงไหนนะลืมแล้ว ตรงนี้ครับผมก็คือเข้ามาที่ชิ้นส่วนตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นเซตไอออนนะครับปืนไอออนปืนที่มันติดใบนะครับครับสำหรับใครที่เคยใช้ไอ้ตรงเนี้ยมันโกงนะครับผมนะมันโกงนะ แล้วเราจะต้องมีอาวุธ ให้มันตัน S13 นะครับหรือว่าไม่ตันก็ได้นะประมาณ12 11ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเราสามารถยิงได้3ครั้งนะครับผมไม่ใช่3ครั้งเรายิงพาวไป1ครั้งเนี่ยมันก็จะออกมา3ครั้งนะครับสำหรับปืนไอออนปืนนี้นะครับผมนะ ปืนนี้นะครับ นี่นะครับผม ส่วนการเปลี่ยนรูปลักษณ์อันนี้มันอยู่ที่เครื่องศักดิ์สิทธิ์นะครับผมได้ลงไปแล้วนะคลิปที่แล้วเดี๋ยวให้ดูก็ได้อ่ะ เอาพวกนี้ก่อนก็ได้อ่ะนี่นะครับเครื่องศักดิ์สิทธิ์อันแรกนี่จะเป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับผมจนถึงเลเวล18เนาะก็อัพไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปกังวลมันนะ อัพไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะใช้แค่กล่องสีฟ้ากับเศษอาวุธนะครับผมมันก็จะมีอยู่แล้วถ้าคุณปลดล็อกในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วมีอาวุธ S13 เนาะคุณก็จะมาอัพนี่ได้ส่วนช่องที่2ช่องนี้ก็จะเป็นการใส่ค่า status ให้กับอาวุธแล้วก็เลือกค่า status ได้นะครับรีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ค่า status ที่มันเหมาะสมนะครับส่วนผมได้แล้วนะครับผมก็จะไม่ใส่ต่อนะครับผมนะผมจะไม่เสริมสร้างมันต่อไปนะฮะ นะโอเคนะฮะตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าไอออน ระดับเล็กกับระดับที่ยังไม่ถึง S13 เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับสำหรับคนเวลน้อยถ้าใช้ปืนเนี่ยอันแรกเนี่ยมันยิง ulti ได้แค่ยิงครั้งหนึ่งมันออกมาแค่ลูกเดียวนะครับแล้วติดใบ ซึ่งคุณจะต้องมีเนี่ยครับถึง S11 หรือ S13 นะครับคุณถึงจะ ยิงออกมา3ครั้งได้นะครับโดยพาวครั้งเดียวเนาะก็แล้วต้องมีเซตของมันด้วยนะครับก็คือเซตไอออนนะครับผมนะ มันจะเพิ่ม ก็คือนั่นแหละนะครับมันจะทำให้ยิงได้3ลูกอะนะครับแล้วเวลาเราไปต่อสู้กับลงบันไดฟ้าหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้เปรียบส่วนใหญ่เขาก็ใช้กันนะครับเวลสูงเนาะโอเคเข้าใจง่ายๆ มาเข้าสู่เซตที่ว่าเวลน้อยควรจะต้องมีก็คือมันแจกมาอยู่แล้วนะครับเซต มันจะเป็นเซตนี้นะครับเดี๋ยวผมกดใส่เป็นเซตให้ดูเลยนะครับ ก็กดเข้ามาที่นี้ครับมีดนะมันจะมีมีดอันเนี้ยทุกคนต้องมีนะครับถ้าไม่มีเป็นไปไม่ได้ กดใส่ชุดเซตนะครับเห็นไหมสีเขียวๆที่อยู่เนี่ยที่มันดิ้นอยู่เห็นป่ะที่ผมแตะอยู่เนี่ยตรงเนี้ยนะครับกดใส่ชุดเซตปุ๊บนี่มันก็จะใส่แบบนี้นะครับผมนี่คือเซตที่เราจะต้องมีจนกว่าเราจะหาเซตไอออนได้ เข้าใจไหมครับก็คือว่าแต่ละอาวุธจะมีเซตของแต่ละอาวุธนะครับซึ่งจะมีปืนไอออนเนาะตรงนี้ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ ขวานนี่ผมไม่แน่ใจว่า มีเปล่าแต่เขาไม่ใช้กันนะครับปืนยิงฟ้านี่เหมือนจะมีนะแต่เหมือนจะใช้ชิ้นส่วนนรกนะครับผมน่าจะใช่นะ อันนี้เท่าที่จำได้แล้วก็เอาความรู้ที่ผมมีพอประมาณนะครับถ้าผมไม่รู้หรือว่าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนเซตเคียวอันนี้น่าจะใช้ร่วมกับไอออนได้นะเห็นพลังขึ้นอยู่ แล้วได้พาว ส่วนเซตค้อนก็มีของมันนะครับเซตค้อนแต่ผมน่าจะไม่มีนะ หรือว่ามีวะ ไม่น่ามีนะครับ เนี่ยส่วนเรื่องหลังๆนี่ไม่ค่อยรู้แหละแต่ส่วนใหญ่ไอออนอ่ะเขาใช้กันบ่อยนะครับเพราะมันโกงอยู่แล้วนะฮะ อาวุธอื่นไม่ค่อยสำคัญแต่อันเนี้ยคือไก่นี่ก็โกงเหมือนกันนะพอยิงไปปุ๊บมันจะแบบ ไปกระจายอีกทีนึงนะครับไปกระจาย damage ใส่ ถ้าคนอยู่ใกล้ๆกันก็จะไปกระจายโดนหรือว่าแบบโดน2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มั้งนะครับ เอาง่ายๆว่าเซตอะ ถ้าผมพูดตรงเนี้ยแล้วคุณไม่เข้าใจคุณก็ไปถามนะครับคนในกิลด์หรือคนที่มีเวลสูงได้นะครับแต่ว่า เซตก็จะเป็นประมาณนี้ครับเราสามารถอ่านได้แล้วนะครับอันนี้นะครับผมเซตเริ่มต้นมันจะต้องมีคือว่าควรจะต้องอัพนะครับผมและสำหรับเลเวลน้อยตั้งแต่เลเวล1จนถึง60อ่ะคุณจะต้องมี นะครับเพราะว่ามันเพิ่มนะครับเพิ่มค่าทำลาย 10% นะครับแล้วก็ค่าความโกรธ 20% บวก 20 นะครับก็คือ เราสามารถเอาไปต่อสู้เอาไปอะไรได้อะมันต้องใช้อ่ะนะครับผมนะเซตเนี้ยควรต้องมีนะครับก็คือ เอาตีบอสก็ได้ถ้าจะตีบอสควรจะมีเซตนี้นะครับผมนะ เซตนี้แล้วก็ใส่ปีกไฟนะครับผม ปีกอันนี้นะครับเห็นไหมปีกอันนี้ก็จะเพิ่มพาวนะครับอันนี้คือวิธีการตีบอสอีกอย่างหนึ่งที่แรงๆนะครับอันนี้ผมบอกในคลิปนี้เลยแล้วกัน เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังดูไม่จบเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปหน้าอีกทีนึงนะครับก็เพิ่มความโกรธเห็นไหมครับ 10% เห็นไหมมันก็จะเพิ่มความโกรธไปอีกด้วยนะครับ แล้วก็เราใส่เซตชิ้นส่วนอันที่ว่านี้มันก็เพิ่มไปอีกนะครับเพิ่มความโกรธได้เร็วก็คือเวลาเราโดนบอสตีครั้งเดียวใช่ป่ะ เราก็จะสามารถใช้พาวยิงบอสได้เลยนะครับก็นั่นแหละครับมันคือวิธีการตีบอสและส่วนเซตพวกนี้มันดียังไงก็คือค่า ไอ้พวกเวลน้อยๆนะครับผมนะมันก็จะช่วยเห็นไหมครับค่าทำลาย 10% แล้วก็เพิ่มความโกรธเพราะฉะนั้นเราไม่มีเซตอื่นที่เราไม่สามารถเติมได้เข้าใจไหมเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ใส่นะครับผมส่วนถ้าเราอยากจะได้ตอนนี้มันมีกิจกรรมมาเห็นไหม มันมีกิจกรรมมานะครับก็คืออันนี้ที่ผมลืมลงอันนี้จะได้รับนะครับ 3,000 ได้รับสัตว์เป่าน้ำแข็งด้วยนะครับตัวนี้มันจะแก้น้ำแข็งนะ 7,500 นะครับแล้วก็อันนี้นะครับผม เติมครั้งเดียวนะครับ 3,000 ก็ได้รับน่าจะได้รับหมดนี่แล้วมั้งนะครับ ก็ได้ปีกเพิ่ม SP มาด้วยนะตรงนี้นะครับปีกเพิ่ม SP ก็คือปีกที่สามารถเอาลงบันไดฟ้าแล้วเราจะได้ยิง turn แรกนะครับ หรือว่าใครที่มีเยอะกว่าก็อาจจะได้ turn แรกเหมือนกันนะครับปีกตรงนี้ ปีกเติมนะครับซึ่งต้องเติมอย่างเดียวนะมันหายากนะครับมันเยอะกว่าปีกนางฟ้าเข้าใจไหม ส่วนอันนี้เป็นเซตไอออนที่ว่านะครับเนี่ยแหละครับถ้าเราอยากได้เราก็ต้องมาเติมเห็นไหมครับตรงนี้เนาะใครที่ดูคลิปผมแนะนำให้ดูให้จบนะครับงั้นคุณจะดูไม่รู้เรื่องนะครับผมนะคุณจะฟังไม่รู้เรื่องนะ เนี่ยตรงเนี้ยคือเซตไอออนที่ว่าหายากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเติมเพื่อจะเอาไปใช้นะครับในเวลสูงๆและส่วนตรงนี้ก็คือปีกนะครับที่หายากควรจะต้องเติมไว้ใช้นะครับ อย่างอื่นไม่มีแล้วนะครับนอกจาก มีกิจกรรมให้ทำก็คืออันนี้นะครับผมมันจะทำให้ได้เซตไอออนแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งจะต้องเอาไปอัปเกรดนะครับมันเป็นแค่ชิ้นส่วนนะชิ้นส่วนที่จะต้องเอาไปอัปเกรดนะครับไม่ใช่เป็นเซตไอออนเลยนะ และส่วนตรงนี้คือโค้ดนะครับซึ่งมันยังไม่มีกิจกรรมมาเนาะก็เข้าใจตามนั้นด้วยนะครับ โอเคเนาะแล้วส่วนเรื่องปีกนะครับอันนี้ผมได้ลงคลิปไปแล้วเนาะระบบปีกถ้าใครที่ไม่ได้ไปดูก็สามารถไปดูได้นะครับอันนี้ปีกเพิ่มพาวนะครับเอาไว้สำหรับตีบอสเอาไว้สำหรับลงบันไดฟ้าจะได้ยิงพาวเร็วๆเนาะนี้ปีกนางฟ้าจะเพิ่ม SP จะได้เพิ่ม SP เผื่อเราจะได้ยิง turn แรกอะไรอย่างเงี้ยแต่มาสู้ปีกสีฟ้าเติมเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ แล้วปีกอื่นๆก็อ่านดูได้นะครับอ่านดูได้มันเพิ่มอะไรแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใส่กันนะครับเขาจะใส่ปีกสีฟ้ากับปีกไฟแล้วก็ปีกนางฟ้ากันนะครับเนาะ3ปีก โอเคเนาะส่วนชิ้นส่วนก็จะมีของอันอื่นด้วยก็มีนะครับเป็นชิ้นส่วนของค้อน ชิ้นส่วนของ ปืนยิงฟ้าชิ้นส่วนนรกอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีนะเซตนรกก็เป็นเซตนี้แหละนะครับเห็นไหมมันอ่านว่าทูตสวรรค์นรกนะครับเราจะใส่แล้วก็ใส่ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นชิ้นส่วนนรกอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราห้ามใช้อาวุธที่ไม่ตรงกันนะครับเราต้องใช้อาวุธที่มันตรงกับมันนะ ชิ้นส่วนนรกก็เป็นอันนี้เปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ ปืนนรกผมมันไม่ค่อยเต็มนะครับ เราจะใส่ปืนยิงฟ้าได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะครับเราใส่ปืนยิงฟ้าไปก็ได้แล้วก็อันนี้ชิ้นส่วนนรกปะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้นรก S7 เองนะครับของผมนะก็นั่นแหละครับเราต้องใส่ให้ตรงเซตอะนะครับผมเนี่ยเห็นไหม มันก็จะได้เพิ่มพาวเร็วๆได้อะไรแรงๆนะครับไม่ใช่ว่าเราใส่อีกเซตหนึ่งแล้วไปใช้อีกอาวุธหนึ่งนี้ไม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยนะครับ บางอันเซตบางอันมันก็ใช้กับอาวุธอื่นได้นะครับผมมันก็ไม่เสมอตัวนะฮะ อ่ะอย่างนี้เราอันเนี้ยเซตที่ว่าอันเนี้ยอันแรกเนี่ย นะ เซตอันแรกอันเนี้ยใช้ได้กับทุกอาวุธนะครับผมคุณไม่ต้องห่วงคุณใช้อาวุธไหนก็ได้นะครับโหลดเข้าไปนี่นะฮะ ใส่ปีกแดงๆด้วยนะถ้ามีก็คือปีกนี้นะครับผมปีกนี้นะครับเพิ่มพาวมันจะบวกกับเซตอีกทีหนึ่งโอ้ได้พาวเร็วมากนะในการตีบอส เนี่ยนะครับเราใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับไอออนเพราะว่าเราใช้ไอออนอ่ะมันยิง3ทีไงเข้าใจไหมครับว่า ulti มันออกมา3ลูกอ่ะแล้วมันทำให้การยิงของเราเนี่ยมันได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือยิงบอส ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องค้อนอันนี้ก็สำคัญนะเวลาไปลงด่านมันให้ฮิวเลือดอะนะครับผมมันฮิวเลือดมันก็จะมีเซตของมันอยู่แต่อันนี้ผม ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะ ก็ไว้ว่ากันแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยใช้กันแต่ค้อนนี่ก็ใช้อยู่นะแต่แบบมันเอาไว้ลงด่านแต่มันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ โอเค สรุปยังไงนะฮะค้อนจะไม่จำเป็นหรือไม่จำเป็น <laughs> โอเคตามนี้เนาะเข้าใจตามนี้นะครับเซตไอออนนี่อันนี้ไม่ใช่เซตไอออน อยากแต่ถ้าอยากอันนี้คือจะเอาไว้ตีบอสนะครับเซตนี้นะเข้าใจด้วยว่าเอาไว้ตีบอสนะเซตนี้เป็นเซตเริ่มต้นที่ควรจะต้องมีกันทุกคนนะครับก็ใส่ไปนะครับอัพไปเนาะ ส่วนปีกนะครับก็ควรจะต้องมีนะปีกไฟอันนี้นะฮะ ก็รอกิจกรรมมาแล้วกันมันจะเป็นกล่องขึ้นอยู่ด้านบนนะครับแต่ละอาทิตย์หรือ2อาทิตย์มันจะมีให้ซื้อปีกเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ ปีกแต่ละปีกเนาะแล้วก็ปีกหาได้จาก เมืองท้องฟ้านะครับผมเมืองท้องฟ้าก็จะมีปีกแต่ละปีกอยู่เห็นไหมครับนี่ปีกนางฟ้า ถ้าเราได้ปีกมาซ้ำเราก็ไปเอาไปบวกได้นะครับมันก็จะมีให้อยู่เนาะ ส่วนปีกพวกนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะฮะ แล้วแต่จะเอามาใส่แล้วแต่ความชอบ อันนี้เพิ่มความแรงกด5จุดเอง5รอบนี่ยังไม่เข้าใจว่ะ แต่เอาปีกแดงดีกว่านะครับถ้ามีปีกแดงอันนี้อาจจะดีกว่าปีกเมื่อกี้หรือเปล่าที่เรามีนะครับ ส่วนเรื่องปีกอ่ะพูดเลยแล้วกันปีกก็เนี่ยครับเพิ่มพาวเนาะอันนี้ก็เพิ่ม SP ที่พูดไปแล้วเนาะสำหรับสังเคราะห์ก็อยู่ด้านบนเห็นไหมที่มันขับ มันเขียนว่าเลี้ยงด้านบนเห็นไหมครับมีรูปปีกที่ผมติ๊กอยู่ในเห็นป่ะมันขยับอยู่ใกล้ๆมุมปิดอ่ะ อันนี้อันบนนะครับกดเข้ามานี่ก็จะเป็นที่อัพเลเวลปีกนะครับซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ลงเรื่องระบบปีกไปแล้วก็คือใช้ขนนกเนาะ ขนนกก็ drop จากเมืองฟ้ากับจากทีมเดินทางไกลเหมือนกันนะครับ ก็นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูให้อ่ะ อันไหนก็ได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีขนนกแตกต่างกันไปเนาะ นี่นะครับ นี่ก็จะมีขนนกแตกต่างกันไปนะครับระดับที่มันอัพอ่ะสมมติว่าเราได้อันนี้มามันอัพมันก็อัพได้น้อยเข้าใจไหมกว่ามันจะเวลมันก็ช้าหน่อยแต่ถ้าเราได้ขนนกที่มันมีเวลเยอะๆหน่อยหรือว่าระดับดีๆหน่อยมันก็จะเพิ่มเวลให้เราเร็วๆนะครับซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแต่มันจะเกี่ยวก็แค่ว่าทำให้ ปีกของเราเนี่ยเวลขึ้นไวแค่นั้นเองขนนกอันไหนก็ได้นะครับอัพได้หมดนะครับผม อ๋อและลืมบอกนะครับในเรื่องของเซตตีบอส ในคลิปนี้ถ้าคุณรู้แล้วก็รู้เดี๋ยวผมจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ได้ <coughs> นะฮะก็จะมีแหวนนะครับมีเครื่องประดับที่เพิ่มโกดอยู่นะฮะเดี๋ยวดูก่อน เครื่องประดับ โอ้โห กู เอาไม่มีว่ะ อันนี้แหวนมังกรเพิ่มเปล่ามันจะเป็นคำสาปนะครับผมแหวนคำสาปนะเดี๋ยวก่อนนะ คำสาปก็ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมกดดูก่อนอันนี้เพิ่มเปล่า เพิ่มความโกรธนี่ครับแหวนมังกรอันนี้แหละนะครับเอาไว้ตีบอสเนาะก็ใส่ลงก็ได้นะครับสำหรับแต่ส่วนใหญ่เวลเยอะเขามีเขาก็จะสลับนะครับ ใส่แล้วก็ไปตี บอสนะ เพิ่มนะครับเพิ่มใช้ได้2อันนะครับก็จะมีแหวนคำสาปอีกอันนึงอ่ะเข้าใจไหมคำสาปอ่ะเป็นแหวนกรอบส้มๆนะฮะ ส่วนอันนี้บวกอะไรบ้าง เนี่ยไหนแฮ อันนี้สร้อยมังกรนะฮะ ชุดเซ็ต อันนี้ไม่บวกอะไรเลยแต่แหวน อันนี้ก็บวกอยู่แต่บวกของมันนะครับ บวกในเรื่องของ ATK อะไรสักอย่าง เอานี้ดีกว่านะครับเพิ่มพาวดีจะได้พาวไวๆนะครับสำหรับคนเนี่ยต้องมีนะ แหวนมังกรคือตอนนั้นมีเด็กคนนึงบอกว่า แลกคำสาปไปแล้วดีกว่าเยอะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นป้องกันนู่นนี่นั่น แต่อันนี้คือเอาไว้ตีบอสด้วยไงนะครับควรจะต้องมีนะฮะ มีทั้งสองก็ดีนะครับสลับใช้ไปเนาะ พลังผมก็ตามเพื่อนๆไม่ทันเลยนะครับนี่เห็นไหมโอ้ย เวลจะ90อยู่แล้วนะครับระบบสัตว์มาตอนนั้นก็เวลไป ส่วนเรื่องลูกแก้วก็มันจะเป็นคนเขาวอกิวนะครับคนเขาวอกิวเราก็จะได้ลูกแก้วมาเราก็มาอัพซะนะครับไม่มีอะไรมากถ้าเราวอกับเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวใส่ชิ้นส่วนกลับเลยแล้วกันนะครับ เป็นเซตนรกนี่นะครับเรา ไม่ใช่นรกเราจะใส่ไอออนนะครับนี่เรากดได้นะครับเอ้านี่ไม่ใช่ นี่นะครับไอออนกดเข้ามาปุ๊บมันก็ใส่เซตให้ทันทีเลยนะครับถ้าเรามีเซตเป็นเซตเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้อาวุธของมันนะครับอันนี้เนาะ ปีกทองนะครับก็ใส่เพิ่มพาวไงปีกนะครับปีกเพิ่มพาวนรกเซตนรกก็ช่วยทำให้ปืนสายฟ้าเนี่ยกดพาวแล้วยิง ulti ออกมาได้3ลูกนะครับต้องเข้าใจตามนี้ด้วยเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับได้เรียนรู้กันไปแล้วเนาะขอให้ดูคลิปผมให้จบนะครับสำหรับคนที่ replay คลิปเนี่ย หรือกด ผ่านคลิปเนี่ยนะครับคุณต้องถ้าเป็นเลเวลน้อยจริงๆเนี่ยคุณต้องศึกษานะฮะคุณต้องฟังดีๆนะฮะฟังดีๆนะฮะแล้วผมถ้าคุณกดข้ามคลิปเมื่อไหร่เนี่ยคุณอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะครับแล้วก็จะ มาถามให้ผมเนี่ยทำคลิปอีกนะครับซึ่งบางคนก็ดูแล้วแบบดูไม่จบก็มีเนาะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเวลสูง หรือผู้เล่นเก่าเนี่ยเขาไม่จำเป็นนะครับต้องดูนานนะครับเขาดูแค่รู้ๆถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดเขาก็อาจจะมาช่วยคอมเมนต์นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพื่อนๆด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย